เมื่อวานแอดเพิ่งพูดไปนะคะแบบวันนี้มาเลยกับเซอร์ไพรส์สุดๆ ที่น้องลิซ่าของเราเนี่ย จะได้ไปโปรโมทเพลงนะคะ ในรายการ The Tonight Show starring Jimmy Fallon ค่ะ โอ้โห นี่คือรายการทอล์กโชว์ดังฝั่งเมกาด้วยนะคะเนี่ย แอดมินเคยดูบางตอนนะที่แขกรับเชิญเป็นคนดังคนอื่นนะคะ ไปออกรายการนี้ก็รู้สึกชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ ชอบสไตล์การพูดคุยเป็นรายการสไตล์ทอล์กโชว์แอดมินเรียกถูกไหมไม่มั่นใจเหมือนกัน ซึ่งตัวพิธีกรเขาก็น่ารักอยู่แล้วด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่น้องจะได้ไปโปรโมทผลงานเพลงของตัวเองในรายการนี้นะคะ โดยรายละเอียดเนี่ยทางรายการได้ทวิตบอกไว้ว่าเซอร์ไพรส์เจอกันวันที่ สิบ กันยายนนี้กับ LISA แบล็คพิงค์ที่จะมาแสดงโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเธอในรายการ ซึ่งพอรู้เท่านั้นแหละค่ะ oh my god มาสักที สมกับที่เมื่อวานแอดพูดดักคอไปนะคะ ว่ารายการฝั่งตะวันตกต้องมาแล้วนะ วาย จี ต้องให้น้องไปโปรโมทบ้างแล้วอะไรแล้ว ที่ไหนได้วันนี้มาจริงเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้คือเอาจริงๆนะเหมือนพูดอะไรแล้วแบบอีกวันสองวันเป็นจริงอะเสียอย่างเดียวนะคะ ซื้อหวยไม่ถูกเมียจะเอามาลงกับบัมน้องเพิ่มอ่ะก็เป็นว่า Impact ขนาดที่โปรโมทวันเดียวกับวันที่น้องปล่อยโซโล่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าวันนั้นเนี่ยมันมีลิงก์รับชมแบบสดอะไรยังไงช่องทางไหนเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะเอามาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ